แซ่แพ้แม่ หาว่าถือแพ้มาในเด้อ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเนาะพบพอกับเส้นเก่าเส้นเคยกับซองน้องเดือน
สบายดี พี่น้องทุกหมองทุกบอนทุกผู้ทุกคนอยู่ใกล้อยู่ใกล้
เอาแม่
อยู่ใต้อยู่เหนือ
เท่าแม่ซี สมาพูดน้ำหอมจัดไปเอ้ยนี่นี่กับพูดนะนะเอ้ยลืมเลย ถ้าแม่จีส้มมาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นั่งใกล้ๆกันเนี่ยก็เฮ้ย
อืมใกล้ใกล้
อืมไปไหนมึงหักบอกมาใกล้กู
น่ะ
ท่านโจท่านโจเงินน่ะใกล้กับใกล้
ไปนอนอยู่พูดท่านหมูไปนอนบัดเพิ่นนะคนย่านกระดอก
ไปนอนอยู่ที่พ่อใหญ่แบะนะบ่
ย่าน
ถ้าแม่ส้มมาแล้วแม่น้องเดือนจากสีส้มมาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แล้วก็เท่าแม่เลย โหคือได้แว่นคักเถอะวะ
เดี๋ยวมากับเงินกับปลายพี่น้องเอ้ย ให้ซื้อกินกาแฟ
<laughs> แบออกแม่ เออเอาเลียนก็ลงลายลายใบ เอาเลียนเลียนก็ลงให้เห็นปะกูใบก็ เออ โหนปินหัวขึ้นปินหัวลงเจ้าชีวิตก็ได้ อย่าตีต้องตีพ่อใหญ่
อย่าอย่าตีลงขาตีนนี่
จะออกค่ะมามี่
เอออัน ขานี่มาสมมาพ่อกับแม่มาหดมาทรงพ่อกับแม่นี่บ่ให้มีบาปมีเวรสิ่งใดที่เว้า
ไปจะออกมาในจันเอ้ย
ผิดพลาดไปความจากหายก็บ่ให้พบ
มาผมมีดอกบ่เว้นน่ะ
อืม
แม่ให้ กรรมทำโทษ
ไอ้ไอ้ห้องพากันไปให้
โอ้สิ
อ่าถูกให้โอสิกรรมให้ลูกเด้
ประกันนั่นน่ะประกันไฟน่ะ
โอ้เจ้าเอาให้แล้วเข้าให้กว่าเจ้า
อ
บอกกับเงินอันอันอันเสียค่าเข้าตัวน่ะ
อืม อืมอืม
สิบพันมา
เออเออ
มาผมมีเขาแล้วเงินไทย
อืม
ก็ได้เจ็ด
อวยพรลูกติ
หือ อะไร
เออเงินไปไป
อืม
<laughs> นี่
อ้
บ่ให้มี
ทำแม่
าวให้อยู่ดีมีแห้งลูก้เต้า
บาปมีกรรมแล วความชีวิตผ่านมากะ
อ้าวให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้สาว
ขอ และให้
สาธุ
ลูกปุ๊กขึ้น ลูกลูกเบิ่งเต้าโตให้ รุ่งเรืองเจริญมีเงิน
ให้ ให้เงินไหลตอง
หยัง เงินไหลกองให้ทองไหลเข่า
กองหันทองไหลเขา
อืมเงินไหลเงินหยังก็ให้ไหลเข่ามาให้หังให้มีคือหมู่คือคู่
สาธุ
ผู้ทางใต้ให้แลนเอามาให้หาผู้ทางเหนือให้แลนเขามาให้
อืม เออ อืมให้ได้เพิ่งลูกเพิ่งเต้า
ให้เพิ่งลูกเพิ่งเต้าให้เพิ่งพ่อเพิ่งแม
อืม่
เอาโอสิกรรมให้ลูกเต้าให้อยู่ดีมีแห้งให้สั่งลูกปุ๊กขึ้น
บ่ให้มีบาปมีกรรม อืมเว้ากันหยังเว้าหยังก็แม่น
บ่ให้ดะกรรมบ่ให้มีบาปมีกรรมแต่แต่นี้
อาหยังบายให้เบิดมื้อนี้บ่ให้มีบาปมีกรรมมีแต่ให้หังให้มี
ไป แล้ว ให้ห่างให้มีให้เป็น
สาธุ
อืม
เศรษฐีให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม อืม
และ เบิดในครอบครัวเฮือนชานนั่นแหละ
เด้ออัน
มาบทสงฆ์ผู้ใหญ่ไม่ใหญ
ลูกหลาน่มาฮดทรงผู้ใหญ่แม่ใหญ่
ให้วิบากวิกรรม
วิป่าวิกรรม
อืมมีเรียกมาพาใหญ่ที่ห้าที่เว้ากะ
ให้ช้างลูกผู้ขืน
เว้าอืม
ให้ผู้ใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมี
ให้ โชค ให้ลาภให้
ให้ผู้ใหญ่
แห้งอยู่เป็นห่มโพห่ม
รวย
ให้ก็ให้ก็เว้า
ไส้ให้หลาน
แล
ให้แข็งก็บ่ที่ซับดอกจ้า
เอาโอจิกรรมให้ลูกให้หลานให้อยู่ดีมีแห้งทางใต้ให้
อืม อ้าวต่อไปนี่ให้หังให้มี
เล่นมาทางเหนือให้เล่นขามาเงินคำทาง
สร้างลูกปุ๊กคืนเฮ็ดหยังก็ให้ได้สมมุติปรารถนา
ไรก็ให้มา
อืมท่านว่าไปถ่ายก็ให้วิวขึ้นให้ได้
เงินบาทไหลมาเป็น ดอนเงินดอนให้หลังมาเป็นก้อน
รถได้ล้านชั่วโมง
สา
ไหล
อืมทางนี้
เขาเจ้าโฮมเขา
อืม
บ่ให้อังออแหละ
อืม
สาธุ
บาปกรรมมันยังกับพ่อใหญ่ยกโทษให้เบิดมื้อนี้
บ่ให้มีบาปบ่ให้มีกรรมให้มีแต่ร่ำแต่รวย
ให้มีแต่ร่ำแต่รวย
ให้มีโชคมีลาภวิทย์ปีเก่าแล้วก็เอาปีใหม่เข้ามาให้โชคให้มาน
อืม สิ่งใดมันบ่จบบ่ดีก็ไปนำปีเก่าพุ่น ปีใหม่นี่มีแต่
อืมให้ร่ำให้รวย
แนวดีๆเข้ามา อืม
เอาให้อยู่ดีมีแห้งบ่ให้มีบาปมีกรรม
อ่า
มาโจอีแม่
อืม
นี่คือการเหมือนกับกรรมกั้น
เอ ยขออีแม่อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูก
อืม
สิ่งใดที่ลูกเฮ็ดผิดพลาดก็
บ่ให้มีบาปมีกรรม
บ่ให้มีบาปมีกรรม
ให้หายไปเบิดหมดนี่ให้มีแต่โชคแต่ลาภมา
แต่ก็สิเฮาก็ว่าบ่เป็น
อืม
อ้าว
อืม
หมายมีบาปมีกรรมหัดแม่โอ้ยสิกรรมหายเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างให้ ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลเข่า
ให้สร้างลูกผู้ขึ้น
อืม
อ้าว วิวก็ให้ดีๆให้ได้หมื่นได้แสนคือบ้านคือเมืองเขาเด้อ
อืม อืม
เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวย
ผมก็ลืมมาย่างหมดผมมา
หลังจากมาแต่ฮดทรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็เช้าสิมาฮดเสาเฮือนเสาซานเนาะ เว้านำดีกว่า
เอ้ยท่านไม่คุณ ฮด แล้วมันซ่าๆเดี๋ยวท่านไม่คุณเดี๋ยวท่านไปฮดทางในได้สองขวัญ
เสาได้เสาควันเสานี่บ่
เช้านี้เช้านี้
แม่นเบิดซองนั่นแหละ
เด้อเพื่อนใหม่ไปทำไม่คุณเด้อ
ให้ดูดเงินดูดคำ
ให้ดูเงินดูคำไหลมา
หลั่งไหลเข้ามา
เงินไหลนองทองไหลเขา ไหลมาไหลมา ให้กับสุ่ม
ไหลมาเต็มมาอั่งอยู่เฮือนหลังนี่
กับสุ่มปุ่มเย็น บ่ มีความ เดือดร้อนยังทุกอย่างมีแต่ความดีความเจ็บอะไรความไข้บ่ให้มีอยู่เพื่อรังมีแต่ความสุขความเย็น
มีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ มีความสุขความเจริญ ให้มีเป็นดีแล้ว
หดทรงเฮือนใหม่ให้น้องสาวพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นใหม่ อืม อันนี้ก็สิเป็นอันห้องนอนได้นี่เนาะ
แม่น คำคูณคำคูณ
อืม ขอบคุณขอบคุณอ่าประตูนี่อันนี้คือประตูเงินประตูทองทางเขา
ดูดเงินดูดคำ ประตู หลังเข้าไปเลยอย่าออกมา
หลัง เขาเลือดเขาซ่านนี่ หลังเขา หลังออกบ่ให้หลังออกได้
หลังเขาละอัดไว้
หลังเขาละอัดไว้หลังเขาละอัดไว้ได้นี่อ้าว อืม
ไปไปโหดเทือนเฮาวันนี้
ไป ไปงานห้างได้ปะนี่
โหดเทือน
เพื่อนเฮาอาจสิได้ฮดทางนอกเนาะ
แมน
คันฮดทางในมันก็สิเปียก
มื้อเช้านี่อีหลาก็โทรมาได้ไหมเอ่ย
เออ
เจ้าจากว่าน้ำเจ้าบ่จักโทรกลับผัดบ่มีสัญญาณ
อืม หรือว่าน้ำแม่แล้ว มาขอความอวยพรบ่
เออแน่น่ะแหละแต่ละปีก็
หายเลย
พี่ฮดเสาบ้านหน้าบ้านพี่ ฮดคันได
ไปฮดบันไดทางถึงก่อนแล้วเฮ้ย
เออฮดฮดจากคันไดทางขึ้นนี่
อ้าวนี่
พูดแล้วแม่พี่แล้วแม่เสาแม่อันคันได
อ้าว
เสาอัน
หดชง
คันไดทางขึ้น
เออหด
หดทรงให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
ชงเพิ่นให้อยู่ให้ห่างให้มีให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ปรับสุ่มปุ่มเย็นมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอะไรความไข่บ่ให้มี
เงินค้ำก็ให้หลั่งไหลเข้ามา
อ้าว อืม อ้าวไหลขึ้นไปอยู่เทิงพุ่น
ไหลมาไหลมาไหลมา
เออซาปุ้ยไปนอนอยู่เทิงเนาะให้ไหลขึ้นทางเทิง
ไหลขึ้นมา
หาแม่น้องเดือนพุ่นเด้อเงินค่ำนั่น
ความเจ็บก็ให้หลั่งไหลออก
อืมเอาแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในเฮือนในซานเฮา อยู่ดีมีแห้งรับสุ่มปุ่มเย็น
หดเสาบัดนี้
อืมอืมอืม อยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุขความเจริญ มีคนหักคนหอมคนดูกูหน้าอ้าว นี่ ตู้ทางเขานี่ นี่ เอาบอดจับนี่โลด
หลังใครเอาเงินเอาข้ามเข้าไป
อืมลัง เอามาเงินคำกำแก้วก็ได้ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอ้าวนี่หน่อยรถไล่กับเปียกข้างในได้ อ้าวสำนี่ก็พ่อแหละ ลังเขาไป อ้าว รถจะรถ รถอีห่างแบบตกแห้งไว้อย่ามันคูพี่น้อง
หดเดี๋ยวกลับให้คุณ
ไปทำไหมค
คำคุณเดี๋ยวได้ไปทางใดไปจีสอ
ุณหาเงินหาคำ นี่แหละขี่ไปหาเงินหาคำก็ได้อ้าว ขำคูณขำคูณ
ไปทางใดก็อย่าส่วน
อืม
หัวส่วนเพลาย
อืม
ให้ไปเหาะจอดเทิงเทิงพังเทิงพา
อืมโอ้ยขำคูณใช่ได้นี่หาเงินได้หลายเติบนี่ อ้าว
ขี่ห่างนี่บ่
ขี่ห่างหาเงิน
สภาพก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ข้างในมันก็อยากห่างแน่
อืม โคตรสูง เป็นได้แหละ ถึงจะเป็นของของของเก่าแต่เป็นของใหม่ของเฮาเนาะ
แม่น
สำนี้กับภูมิใจของเฮามันได้สำนี้ เฮาหาได้สำนี้ อืม
แล้ว
อืมตบหัวตบหาง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนเนาะที่กลับมาเบิ่งมาติดตามส่องน้องเดือน กับสบายดีปีใหม่เนาะตอนส่งท้ายปีเก่าตอนหาปีใหม่แล้วก็ ตอนหาปีใหม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะสิ่งใดบ่ดีก็ถิ่มไปกับปีเก่าเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามช่องน้องเดือนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สิ่งใดบ่ดีก็ให้ถิ่มไปกับปีเก่าเนาะปีใหม่ก็ให้ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกท่านเนาะ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับสบายดี